เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่ตลาดลำบัวตำบลหนองโรงอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ได้จัดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยการกุศล ภายใต้กิจกรรมที่ชื่อว่า เดินแบบผ้าของแม่บนแผ่นดินของพ่อ โดยมีผู้ร่วมเดินแบบการกุศลจำนวน สามสิบสอง ท่านนะครับ และผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งร้อย คน โดยในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายองอาจวงศ์ประยูร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สาม จังหวัดสระบุรี เป็นผู้มอบใบประกาศเกียรติคุณ
เอาสักหนึ่งเพลงค่ะ
แก่นางแบบกิตติมศักดิ์ทั้งสามสิบสอง
หนึ่งเพลงเหรอคะ
ท่าน นอกจากนี้กิจกรรมภายในงานนอกจากการเดินแบบผ้าไทยแล้วนั้น
ไทยก็เป็นชุดไทยประยุกต์เช่นกันสีชมพูนะคะ
ยังมีการประกวดร้องเพลง การแสดงลำตัดพื้นบ้านอีกด้วย
เป็นผ้า ผ้าไทยนะคะ
ผ้าไทย
เป็นผ้าไทยตัดเย็บนะคะ รับดอกไม้กันไปโพสกันไปยิ้มหวานกันไปนะคะ นี่ค่ะค่ะท่านที่แปดนะคะ เตรียมความพร้อม
คุณปิ๊กคะบางท่านบอกว่าทิปบ็อกคืออะไรคะ
อ๋อค่ะคุณแม่ยืนตรง
ชุดท่านมาในชุดอิสระแบบไทยค่ะปิ๊ก
ดอกไม้ ใช่ค่ะ
สีชมพู
สีชมพูหวานเลยนะคะ
หวานสวยเลย งามจะมี
ใช่
ดู
การตัดเย็บเช่นกันค่ะผ้าไทยจะเป็นการตัดเย็บที่ประณีตแล้วก็เลอค่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำยังไงให้ทรงคุณค่านะคะผู้ที่สวมใส่ใส่แล้วภาคภูมิใจใส่แล้วยิ้มทุกคนไม่ใครใส่แล้วหน้างอสักคนค่ะคนที่แปด
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ท่าน คุณนิพาพรวรทัพค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านมาในชุดสี
ค่ะ ใช่สีม่วงนะคะม่วงชมพู
ม่วงชมพูด้วย จะม่วงกับไม่ม่วงยิ้มหน่อยพี่นี้สวยนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะใส่ทิปบ็อกให้น้องด้วยนะคะ เราจะเรียกทิปบ็อกแล้วไม่เอาดีกว่าสมทบทุนเรายังต้องใช้ทุนทรัพย์กันอีกตั้งหลายๆอย่างนะคะจึงอยากจะให้มีโอ้สวยงามมาในชุดสีชม
ปรบมือเกลียวกราว ค่ะ ท่านมาในชุดไทยประยุกต์ค่ะ
สีชมพูเช่นกันนะคะชุดนี้แหละนะคะ
ใช่ค่ะ เสื้อตัดอยู่ในชุดไทยและก็สถานที่แห่งนี้นะคะ
มีโบ ค่ะ พี่ดนพี่ดนไปไหนเอ่ยขอพี่ดนหน่อย
เดินบน พรมแดง นามโคลดค่ะโปร่ง แค่ไหนหรือว่าชุดไทยใส่ได้หมดอ่าอ่าใส่แล้วสวย
ชุดไทยใส่คนไหนใส่ก็สวยใช่ชุดไทยคนไหนใส่ก็สวย
สังเกตการสีชมพูใครบอกใส่ไม่สวยนะคะพี่กัญจนาใส่สวยค่ะ
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะชอบค่ะชอบสีชมพู
แล้ว ใครบอกว่าใส่ชุดไทยแล้วอึดอัดบ้างไม่มีเพราะว่าฉันก็สวยอ่ะ
อ่าใช่ค่ะไม่มี
จะให้เด็กและเยาวชนมาในวันนี้มากๆนะคะแต่ว่ามันเป็นวันอาทิตย์นะคะจริงๆอยากให้มามากเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าบ้านเรามีชุดไทยที่สวยงามแบบนี้นะคะในหลายๆรูปแบบเลยนะคะชุดโจงด้วย
ใช่ค่ะ อืม ตื่น ตลาดตลาดลำบัวนี่จะเป็นค่ะ
ที่แรกในจังหวัดสระบุรีค่ะครบหมดทั้งสิบสี่ท่านแล้วใช่ไหมคะคุณรถ
สระบุรี ยังค่ะเหลืออีกหนึ่งท่าน
อ่าเหลืออีกหนึ่งท่าน
คุณชารีแข็งบุญค่ะ
นะคะ เก็บภาพกันไปนะคะแล้วตากล้องเราก็ไม่ใช่ใครก็ผู้ใหญ่บ้านเรานี่เอง
ท่านมาในทุกไทยประยศนะคะ
นะคะช่างภาพเราก็ไม่ใช่ใครนะคะก็เป็นผู้ใหญ่ของเรานี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
ราชินีนาถนะคะพระพันปีหลวงของเรานะคะการที่ท่านพระองค์เสด็จไปต่างประเทศนะคะก็จะฉลองพระองค์ด้วยชุดไทยทุกครั้งนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ พระพันปีหลวง ค่ะ
การที่สวมชุดไทยบ่อยๆเป็นการสืบทอดและเป็นการระลึกถึงด้วยว่า
ถูกต้อง ค่ะนึกถึง
เอ่อ
หมายถึงอือฮึ
เราได้เผยแพร่เราได้ช่วยพระองค์ท่านได้สืบสานด้วยนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ เลยค่ะหกค่ะคุณแม
ห้าหกค่ะหก่ อาเดินที่นี้เราเป็นรวมแล้วค่ะ
ค่ะเจ็ดค่ะ อ่ะแล้วไปแยกขวานะคะคนที่หนึ่งแยกขวาเลยค่ะ
ใช่ ค่ะอ่า
แยกขวาวนไปนะคะคุณแม่ค่ะ
เดินเป็นแถวแถวกันไปนะคะใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะแยกกันเลยค่ะซ้ายค่ะ
นี่ค่ะ อ่าแล้วไปยืนถ่ายตรงนั้นเลย
ขวาค่ะแยกซ้ายแยกขวาเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าสวยงามมากๆเลยนะคะ
น่ารักสวยมากเลย ตามเลยค่ะ
ค่ะ ตรงนั้นเราก็จะไปถ่ายรูปตรงนั้นได้นะช่างภาพก็จะต้องถอยไปหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดินเลยค่ะพี่ค่ะจะชอบชุดไหนนะคะก็หยอดใส่บริจาคกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะช่วย
ช่วยพิธีกรทำงานหน่อยค่ะเพราะพิธีกรมาเพื่องานนี้นะคะ เราเรียกว่าแฟชั่นการกุศลนะคะการกุศลไม่ใช่ว่าจะต้อง
ถูกต้อง
ถ้าจะเดินแบบจะต้องจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้แต่ถ้าจะเดินแบบฉันจะทำบุญเท่านี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ตลาดลำบัวเราทำนะคะได้ค่ะ
คุณแม่ค่ะสาธ
ขอบคุณมากุค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่บอกกระเป๋าตังค์ไม่อยู่ใส่ทีหลังก็ได้โอเคค่ะ
โอเคค่ะอายืนซ้อนสวยค่ะสวยค่ะโอ้โหนี่นะคะเป็นอะไรที่แบบเลิศมาก
โอเคค่ะ
มากนะคะสำหรับ
ขอบพระคุณค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณท่านสส ค่ะ
ขอบคุณท่านสสค่ะ
องอาจวงประยูรด้วยนะคะ
อาเรียนเชิญรำเก้ารอบด้วยนะคะ
มีรำเก้ารอบแก้กิจกรรมที่ สามแถวค่ะสวยๆค่ะ
สำหรับบนเวทีวันนี้ดิฉัน ตีกรโทรสิงห์นะคะและคุณณฐาชนะพงษ์พาณิชย์ก็ ขอ ขอมอบไมค์คืนให้กับชาวข้างหน้านะคะอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวจะไปร่วมสนุกข้างล่างกัน
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากพัฒนาชุมชนอำเภอหนองแค และหน่วยงานหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดสระบุรีและชมรมการท่องเที่ยวแก่งคอยอีกด้วย อนุชานนท์ศรีผู้สื่อข่าวรายงาน
เป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ